twenty hours big cleaning เชียงราย City คือตอนนี้เขาฟื้นฟูตามเวลาราชการอะพี่
ครับ
ฟื้นฟูแปดโมงพอสี่โมงเย็นปุ๊บก็จบหน้าที่มันไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันฟื้นฟูเมืองกลับมาไม่ได้เมืองมันก็ไม่ไม่เมืองมันก็ไม่กลับมามีชีวิตชีวาเป็นเมืองอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ช่วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยได้ไหมแบ่งเป็นกะก็ได้ไม่ใช่คนหนึ่งทำทั้งวันอาจจะเที่ยงคืนถึงแปดโมงกะหนึ่งแปดโมงถึงสี่โมงเย็นกะหนึ่งหรือสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนอีกกะหนึ่งให้แบ่งกันเป็นแบบนี้ค่ะเพราะว่าต้องเร่งปฏิบัติการฟื้นฟูเนี่ยมันเป็นโคลนอย่างนี้เลยอะค่ะ
อ่าครับ
แล้วมันมีขยะเยอะมากขอความร่วมมือประชาชนนะคะงดใช้รถก่อน
อืม
งดใช้รถก่อนเพราะว่าพอรถติดปุ๊บอะมันก็ขนขยะต่างๆไปทิ้งได้ยากขึ้นตอนนี้สิ่งที่ชาวเชียงรายต้องการในการฟื้นฟูเนี่ยก็จะมีรถขนขยะ รถแทรกเตอร์รถน้ำจากเทศบาลและจังหวัดข้างเคียงมาช่วยกันหน่อยจะได้รีบทำความสะอาด
อืม ครับ
ตอนนี้น้ำมันค้างมาหลายวันก็เริ่มส่งกลิ่นและเหม็นเน่า
ครับ
คือ
ขยะท่วมเลยนะเมื่อกี้นะ
ส่งผลให้เยอะอืมใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะมันก็คือพังเสียหายใช่ไหมมันก็จะไปไหนต่อล่ะ
เนี่ยเนี่ยค่ะ ใช่เนี่ยค่ะ
นะทิ้งกันอืม
อืมมันต้องทิ้งหมดเลยนะพี่เนาะ
ครับ ก็เป็นหน้าที่เทศบาลนะ
อืม
ถึงเวลาแล้วเทศบาลก็ต้องหาวิธีการจัดการให้
ค่ะ
นะครับจะระดมบรรดาช่างพวกก่อสร้างทั้งหลายที่เคยมารับงานอะ
ค่ะ อืมอืม
นะรถแทรกเตอร์รถสิบล้อทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องมานะครับน้ำก็ต้องฉีดกันแรงๆไล่ที่โคลนออกมาให้ได้
ถามพี่บุญยอดว่าอย่างเงี้ย
นะ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปสตาร์ท
โอ้โห อ๋อใช่ใช่
นะอันแรกนะรอให้มันแห้งก่อนแล้วก็คุยกับเรื่องประกันภัยก่อนเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับถึงแล้วก็น่าจะต้องใช้การ เขาเรียกอะไรขึ้น
คือรถไถ
ยกอะ รถยกอะเขาเรียกอะไรนะ
อ่ารถรถยก
รถรถสไลด์รถสไลด์อ่านะเอารถสไลด์ไปแล้วไปไปตีราคากันเลยว่ายังไงแล้วก็ประกันภัยก็จัดการไป
อ่าอ่า จะขายไหมจะซ่อมไหม
ก็ต้องก็ต้องเข้าใจนะว่ามันก็ ไม่มีใครอยากให้เกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้น
โอ้โหพี
มิมิดเลยนะฮะอืม
่ มิดไม่พอมันไม่ใช่น้ำด้วยมันเป็นโคลนเข้าไปทั้งคันอย่างนี้แล้วอะค่ะ
ฮะ อืมครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยหลายที่
เนี่ยล้างล้างเท่าไหร่ถึงจะจบนะอืมครับ
แล้วมันก็มีอีกว่าหลายที่ที่มันเริ่มแห้งอะมันเป็นฝุ่น พี เอ็ม สิบ เป็นฝุ่นใหญ่ๆที่แบบเหม็นเข้าจมูกมันจะแดงๆอย่างนั้นนะคะตอนนี้เริ่มมีแบบนี้แล้ว
ครับ ครับ อืม
อ่าเพราะฉะนั้น
นะก็ขอบคุณทุกความห่วงใยที่กำลังส่งกันเข้ามานะครับ
อืม อืมอืม
ให้กำลังใจกันกับทุกที่ทุกจังหวัดนะฮะผ่านทางรายการด้วยนะครับ
อืม อืมอืม